ลุงครับผม จะบอกอะไรลุงหน่อยครับ
ว่า
ถ้าวันหนึ่งแบบผมทำตัวแบบคล้ายๆพี่เองหรือเกิดอะไรแบบนั้นนะ ลุงไม่ต้องทำกับผมแบบนั้นได้ไหมครับลุงฆ่าผมไปเลยได้ไหมครับ
กูไม่ทำแบบนั้นหรอกไอ้เหี้ยมันดูใจร้ายไป ไม่อยากทำเลยการฆ่าใครเนี่ย
อ๋อครับผมเข้าใจครับลุง
กูก็บอกแล้วกูขาวบริสุทธิ์
คือลุงไม่ต้องเห็นใจผมก็ได้นะเพราะวันนั้นถึงไม่ต้องแบบให้ความหวังผมครับลุง
แต่นี่ครับ
ครับลุง
เอาคนเข้าแก๊งครับ
น้องหยุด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 
มี story อยู่เข้าแก๊งได้ไหม
เข้าได้ครับ
เอาคนเข้าแก๊งครับ
ได้ครับ
สล็อตว่างพอดีหนึ่งคน
โอ้โห เป๊ะเลยนะครับลุง
เป๊ะ รูปพระเจ้าอยู่ดูด
ครับ
วิแคท สแกนไวรัสเด้งโอเคสวย
ครับ
เอาอันนี้เอาใครเข้าแก๊ง
หวังครับ
มี ทำสัญญาอะไรไหมครับ แล้วใครออกครับอันนี้
ก็มีคนตายไปแล้วไงหนึ่งคนนะครับ
หมายถึงเอาคนที่ตายออกใช่ไหม
ใช่ครับ ลองมีอาหารมาขออาหารดิ559เดี๋ยวนี้ขออาหารหน่อย559
ขอด้วยครับพี่แดนเลข110ครับ ครับ เราว่าแต่ลุงไม่มีสัญญาอะไรให้ผมเหรอครับหรือว่า
มึงจะเอาอะไรอ่ะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับลุง
อยากได้อะไร
ผมได้ยินว่าแบบปกติค่าเข้า JK ต้องแบบทำสัญญาตายไว้อะไรอย่างเงี้ย
รอไม่รู้เลยเนี่ย ลืม ต้องมาถามคนในแก๊งอะกูจำไม่ได้อะหวัง ปกติมันเข้ามามันก็มีสัญญาพ่วงมาแล้วนะ
ยังไงบ้างเหรอครับลุง
ไม่รู้อะลืมอะต้องไปถามคนในแก๊งเอามึงก็ไปหาถามสิว่ามันมีอะไรบ้างกูไม่รู้จำไม่ได้
ได้ครับลุง
สัญญามันเริ่มอยู่แล้ว
อ๋อคือเข้าปุ๊บสัญญาเริ่มเลยใช่ไหมครับลุง
ใช่ ใช่แล้ว
ลองไปหาอ่านดูได้ครับตำนานอะไรกินคนอะไรเนี่ยแหละ
อันนั้นเป็นแค่ตำนาน
พูดจริงครับผมอยู่ไม่ทันยุคนั้นจริงๆครับ
เข้าได้ยังอะครับ
แต่ผมลองไป
สักครู่ครับมือใหม่ครับนิดนึงครับช้านิดนึง
งั้นลุงช่วยสัญญากับผมข้อหนึ่งได้ไหมครับ ลุงครับ
ว่ามาเลยเนาะ
ฮะ ฮัลโหลครับลุง
ลองโชว์บัตรดูครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ให้โชว์บัตรครับให้โชว์บัตร
โชว์แล้วครับโชว์แล้ว ได้ไหมครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วครับลุงเข้าเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเนาะ
ฮะ
เมื่อกี้นี่อุตส่าห์ให้โอกาสหนีเลยนะ อะไรนะมาละ
สัญญาเลยว่ามันไม่หวัง
อะไรนะหวัง
เรียบร้อยแล้วครับลุงผมเข้าเรียบร้อยแล้วครับเออคุยกับเราก็ได้ครับ
ปะ ทำไมบุยชอบแบบนั้นอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมบุยชอบแบบนั้นอ่ะ
แบบไหนนะครับลุง
แบบที่มึงบอกว่ามึงไม่อยากได้อ่ะ เมื่อกี้เนี่ย หนุกดีนะ
เรื่องสัญญาเหรอครับลุง
ไม่เรื่องแบบไอเอ็กซ์ตะกี้น่ะ
พอดีว่าตอนที่ผมนั่งฟังอยู่อะครับมันผมว่าเกิดแบบ ผมว่าเคยเห็นอีกมุมหนึ่งของลุงไง แล้วพอผมไปนั่งอยู่นั้นประมาณสัก5 นาทีครับแล้วลุงก็พูดอย่างนั้นอะมันรู้สึกแบบ เออก็มีมุมใจดีของ JK บ้างเว้ยอะไรเงี้ย แต่พอเพกหันหลังให้ลุงนั่นแหละครับเดินไปประมาณ5 ก้าวก็ลุงสั่งเก็บอะครับผมก็ ความคิดตอนนั้นมันหายไปเลยครับ
ไม่ กูช่วยมันอยู่เมื่อกี้เนี่ยกูแบบพยายามช่วยมันสุดสุดเลยเพราะกูช่วยให้ซาเวดมันเอามันหนีมันไปไงแต่ว่าซาเวดมันไม่หนีไงเมื่อกี้เนี่ย
ก็คือมันไม่รู้ทันลุงใช่ไหมครับ
เออมึง เออกูสาส่งสัญญาณให้มันไปแล้วมันไม่ยอมหนี กูอะพยายามช่วยสุดชีวิตเลยเมื่อกี้เนี่ย ไม่เห็นเหรอ กูอะใจดีจะตาย
โอ้ม
มึงก็คิดดูเดี๋ยวหนีดิหนีหนีได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
นี่ครับผม ก็มีโอกาสหนีเยอะมากๆเลยถ้าเมื่อกี้
เออก็มีโอกาส ก็มีโอกาสนะ เอาไปเปลี่ยนชุดดิ
โอเคครับเลขอะไรครับลุงชุด
หาเอาดิเดี๋ยวดูให้มันมีหลายชุดอยู่อ่ะมันมีชุดฮูดอีสปอร์ตด้วยอะ กูใส่30อ่ะมึงน่าไม่ชอบหรอก มันมีชุดอีสปอร์ตอยู่อ่ะจำไม่ได้เลขอะไร
ผมชอบใส่สูทอะครับ ลุงดูให้ได้ไหมครับ ลุงเข้าวงมาดูให้หน่อยได้ไหมครับ
เลข30ไง
30อ๋อโอเคครับ
ใส่ไปก่อนแล้วกัน พอเห็นผมตัวเองแล้วมันดูตลกเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนผม
ไปครับ
กด JK ไม่มีอะไรเลย เอาแล้วไอ้แก๊งที่กระทืบมึงอย่างนี้ทำไงมึงใส่สูทแล้วอ่ะ
ผมก็ยังเหมือนเดิมครับลุง
มันจะไม่ตกใจเหรอ
มัน ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้ว่ามันรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
เออ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าครับแต่ผมรู้อยู่แล้วครับว่ามันไม่ได้กลัวผมหรอก ถ้าผมใส่สูทไปมันน่าจะกลัว นาม JK มากกว่าครับ แต่ผมก็มีวิธีผมมีวิธีอยู่ครับลุง ก็จะทำให้หลายๆแก๊ง แบบ เปลี่ยนจากกลัวสูตร JK มากลัวผมไม่ได้ครับ
อ่ะฮะ เออ
เพราะผมจะสร้างฝันร้ายให้พวกมันอยู่
เออมึงลองไปกับแจ็คบ่อยๆมึงอาจจะรู้ว่าไง
เนิร์กบอกขอเปลี่ยนสีคันนี้เป็นสีดำได้ไหมครับจะได้ไปงานศพได้
มีงานศพด้วยเหรอ
เอาไม่มีนะครับงานศพเพจอะ
มีด้วยเหรอไม่ดูอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ยังมีสมเกียรติจริงไงเอกอะ
ไม่ไอ้เนิร์ฟมันเข้าใจผิดเปล่าว่าไอ้จุกตายเมื่อกี้ตกพร้อมกันเลย
พี่แจ๊คครับ
กูยังหาเจ้าของ
ผมนึกว่าจะจ่ายงานศพพี่จุก
พี่แจ๊ค พี่แจ๊คครับ
ว่า
พรุ่งนี้พี่ว่างไหมอะพี่
ทำไมวะ
ผมอยากให้พี่ช่วยอะไรผมหน่อยอะพี่
มึงเข้ามามึงใช้กูเลยเหรอ
ผมไม่ครับพี่ผมอยากให้พี่ช่วยครับพี่ไม่ได้ใช้ครับพี่
เรื่องอะไร
พอดีว่าไอพวกหลายๆแก๊งมันไม่กลัวผมเลยครับพี่ มันมองผมโบครับมันมองผมโบครับพี่ ผมเลยอยากให้ช่วยพี่แบบ พาผมเปิดโกดังหน่อยอะครับพี่
โกดัง
ใช่ใช่ครับพี่
เปิดทำเหี้ยอะไรวะ
ผมอยากจะแบบ ประกาศศักดาหน่อยอะครับพี่
กูเอาใครเข้าแก๊งไว้ตัด
พี่งงไหมครับพี่
กูเข้าใจมึงอยู่
โรงพยาบาลเยอะมาก
แต่กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะ ทำเพื่อ
ในเมื่อการที่ผมมีอำนาจแล้วครับพี่มัน ผมขอใช้หน่อยได้ไหมครับพี่ พอจะได้ไหมครับพี่ที่ผมขอ คืออันนี้ผมบอกพี่ล่วงหน้าเลยครับมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอนครับ ผมไม่ได้จะรีดไถเงินพวกแก๊งพวกนั้นครับ
ขี้มูกไอสัตว์ขี้มูกตันไอ้เหี้ย
พี่อยู่ป่ะครับพี่
คันไม่โบกคันโบก
ผมคุยกับใครไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูร้องทำเหี้ยอะไรเป็นยาอ่อน ไม่ได้สำคัญอะไรให้กูร้องให้ขนาดนั้น
พี่แจ็ค พี่ เออลุงครับพี่เขาเงียบครับลุง
หลับเปล่า
ยืนหลับมาครับลุง
เออ ตีเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เวลาในตอนนี้ครับ
อะไรวะ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงจะทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ลุงเลขอะไรนะ
ผมจะประกาศสัปดาห์ครับพี่
การจะได้
559
เรื่อง
ก็
ไอ้เธอไอ้จุก
มันมองผมโบอะพี่
ไปรับมัน
559
ใช่
ใครวะโบยังไง
มันไม่ได้กลัวผมไงพี่ตอนเนี้ย
ไปมึงต้อง ไปมึงพูด
โอ้พี่ลุงก็แต่งตัวดีอะไรพี่จะไปอุ้มเขาจริงดิ
ก็ใช่ไงพี่ตอนเนี้ยมันกำลังผมจะทำให้มันหมั่นไส้ผมไงพี่ที่ผมใส่สูท JK แล้วมันทำอะไรผมไม่ได้ไงพี่ที่ผมจะสื่ออะพี่
พี่เขาแต่งตัวดีขนาดนี้พี่จะไป
แล้วผมก็จะแบบไปประกาศสัปดาห์นี้หน่อยครับผมจะให้พวกมันระวังตัวกันไว้ครับทุกแก๊งเลย
หรอ
ใช่ครับพี่
มึงเอาใหญ่โตเลยไง
ก็ลุงบอกผมว่าถ้ามีอำนาจก็ใช้ไปเถอะ ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
มึงมาแล้วมึงมาพูดกับกูเพื่อ
ก็ลุงบอกให้มาปรึกษาพี่ครับบอกให้ไปกับพี่บ่อยๆผมก็เลยแบบอยาก ให้พี่ช่วยด้วยครับเรื่องนี้
กูไม่เหมือนเดิมแล้วหวัง
ยังไงล่ะครับพี่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ย
กูเปลี่ยนไปแล้ว
พี่เปลี่ยนไปทางไหนอ่ะ
กูเป็นคนดีแล้ว
โอ้โหพี่ พี่เนี่ยนะ
ทุกคนมันเปลี่ยนไปหมดแล้วหวัง รอคุยกันวันพรุ่งนี้ก็ได้
ครับได้ครับ
มันโดนงานแก้ไปหมดดงพี่
มันยิงกูตกรถกูตาย
จริง
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยกับพี่ใหม่ก็ได้ครับ
มาไวๆนะ 6 โมง
ได้ครับ
กูจำได้อยู่ดีหวังกูไม่ได้เป็นไรกูฟังมึงเข้าใจอยู่
แล้วได้ไหมครับพี่ที่ผมขอ
ขอกูทำไมอ่ะ
โอเคครับได้ครับพี่งั้น ผมลุยเลยแล้วกันครับพี่ ผมขอบคุณมากครับพี่
เออ
แต่ถ้าผมจะทำอะไรผมจะบอกพวกพี่ไว้ก่อนแล้วกันครับ
เอาเลย
ถ้าพี่บอกให้ผมหยุดผมก็จะทำถ้าพี่บอกให้ผมทำผมก็จะทำครับพี่
เออ ดีแล้วหวังดีละ
ครับพี่ แล้วลุงมากี่โมงครับพรุ่งนี้ผมอยากให้
ไม่รู้
ใน
ไม่รู้มึงจัดการไปเลยมึงจัดการไปเลยเอาตอนไอ้แจ็คอยู่อ่ะ
เผื่อมันใส่ผมมาลุง
ก็ไอ้แจ็คไงไอ้แจ็คอยู่ ใครไปใส่มึงไว้ที่ปัญญาอ่อน
ผมไม่ผมอะเพิ่งเข้ามาไงลุงผมก็ คือ ลุงก็บอกให้พี่แจ็คแบบช่วยผมหน่อยครับเพราะผมโดนไอ้พวกนั้นมันลุม
เออเดี๋ยวมึงก็ดูมันเองแค่นั้นเอง
โอเคครับ
บอกมันไม่ได้หรอกแต่มันก็ไอ้นี่เองแหละ
งั้นผมรอลุงมาด้วยดีกว่า
ไม่ต้องรอกูรอกูทำเหี้ยอะไร
โอเคครับได้ครับ ลุงครับไม่มีอะไรใช่ไหมครับวันนี้
ไม่มีน่าจะมีตีพวกซาเวดมั้ง
เดี๋ยวขอ แหมผมว่าจะไปเยี่ยมกับไอ้แก๊งนั้นท่านหน่อย
เออมึงก็ไปซิมึงก็ไปเลย
โอเคครับ ขออนุญาตไปทักทายพวกนั้นหน่อยละกัน
เออ